อายุเท่าไหร่ดีคะคุณพ่อที่จะต้องแบบเริ่มดูแลตัวเองให้การเข้าสู่วัยทองเนี่ยช้าที่สุดมันมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ง่ายมากเลยครับว่าถ้าเราดูแลตัวเองเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าอย่างมีรายงานที่บอกว่าการที่มีปัจจัยเสี่ยงเยอะๆสูบบุหรี่น้ำหนักตัวไม่ได้ไม่เหมาะสม มีความเครียดเรื้อรังเนี่ยเขารายงานตั้งแต่ว่าเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่อายุ สามสิบห้าอย่างเงี้ยงั้นจริงๆแล้วยิ่งเร็วก็ยิ่งดี ไม่ต้องกำหนดเลยวันนี้อายุเท่าไหร่ก็เตรียมตัวได้เลย ก็คือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือว่าพยายามขจัดหาปัจจัยเสี่ยงแล้วก็เสริมด้วยปัจจัยเสริมเข้ามารังไข่เนี่ยเป็นอวัยวะที่บอบบางมากขนาดจริงๆประมาณสองคูณสามเซนมีอยู่สองข้างเสร็จแล้วจะเห็นว่าข้างในเนี่ยเลือดเข้าไปเลี้ยงเนี่ยน้อยมากเพราะมันเป็นปลายทางนะเหมือนปลายอุโมงค์สุดทางที่เส้นเลือดฝอยๆจะไปเลี้ยงเพราะฉะนั้นอาหารที่นำไปสู่รังไข่เนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยหลักการของการที่จะทานวิตามินที่จะช่วยก็คือว่าวิตามินควรจะมีคุณสมบัติสามอย่างคืออย่างแรกคือช่วยทำให้หลอดเลือดที่นำไปเลี้ยงในร่างกายรวมทั้งรังไข่ด้วยเนี่ยมีการขยายหรือเลือดไปเลี้ยงดีกลุ่มนั้นก็อาจจะเป็นพวกกลุ่มที่เพิ่มเลือดเช่นการทานธาตุเหล็กคือถ้าคนไหนเป็นโรคโลหิตจางก็ควรจะทานธาตุเหล็กหรือว่าการทานธาตุเหล็กปริมาณเหมาะสมเสริมให้เลือดของเราเนี่ยนำพาอาหารไปได้ได้อวัยวะต่างๆได้ดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยแรกก็อะไรที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เรื่องโลหิตจางสำคัญและโดยเฉพาะบางบ้านเราเนี่ยพบว่าประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนไทยเป็นภาวะโลหิตจางแบบแฝงคือกลุ่มทาลัสซีเมียแฝงกลุ่มนี้ก็ควรจะต้องทานธาตุเหล็กในปริมาณพอเหมาะคือเยอะเกินไปก็ไม่ดีแต่ส่วนกลุ่มนี้จำเป็นมากต้องทาน folic acid เพราะ folic acid ทำให้เม็ดเลือดแดงของเขานำออกซิเจนได้เต็มที่ก็อันนี้ก็จะมีผลทำให้รังไข่ได้เหมือนกับฟื้นฟูก็มีเลือดไปเลี้ยงมากขึ้นหลักการที่สองก็คือพวกสาร antioxidant ที่ไปกำจัดอนุมูลอิสระหรือไปฟื้นฟูรังไข่เช่นกลุ่มของพวกวิตามินที่ละลายในไขมันเช่นพวกวิตามินดีวิตามินอีหรือพวก โค คิว เท็น หรือสังกะสีกลุ่มนี้นะครับพวกนี้ก็จะไปรักษากลไกของการผลิตพลังงานให้กับเซลล์ในรังไข่อันที่สามก็บำรุงเข้าไปก็เสริมวิตามินเข้าไปโดยหลักการจะเป็น
ค่ะ